เป็นผู้ร่วมงานแถลงข่าวระยอง in Love ครั้งที่ 1ของ สำนักทะเบียนอำเภอเมือง โดยจัดโดยอำเภอเมืองระยอง นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ ประชาสัมพันธ์ให้คู่รักนะครับ โดยเรามี motto ครั้งนี้ว่ารักไม่มีข้อแม้ รักแท้ๆยิ่งกว่าทิดน้อย คำว่ารักไม่มีข้อแม้ก็หมายถึงว่าเราครั้งนี้เราไม่ได้จัดเฉพาะคู่สมรสที่จะจดเฉพาะหญิงกับชายที่ถูกต้องตามกฎหมายนั้น เราเป็นการ ให้ความอำนวยความสะดวกกับคู่รักบางคู่ หญิงกับหญิงชายกับชายนะครับ โดยเงื่อนไขครั้งนี้มันไม่มีผลตามกฎหมาย ประกอบกับเมื่อปีที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสเป็นนายทะเบียนจดทะเบียนสมรสที่ยิพราที่บ้านฉางก็มีคู่หนึ่งซึ่งเป็นชายเขาเข้าใจว่าตอนนี้กฎหมายให้สิทธิ์ผู้ชายกับผู้ชายจดทะเบียนสมรสได้แล้วนะครับเขาจะมาขอจดทะเบียนสมรส ผมก็คิดว่ายังมีหลายคู่ที่อยากจะมีกิจกรรมทะเบียนสมรสแต่ไม่มีโอกาสจดแต่เราเลยมีใบรับรองการเป็นคู่รักให้ นะครับ เพื่อที่จะให้ทั้งคู่ได้มาร่วมกิจกรรมว่าแสดงตนให้เรารับรองในงานระยอง in Love ครั้งที่ 1นะครับที่พระเจดีย์กลางน้ำที่เราจะจัดขึ้นนะครับ โดยเรารับรองให้โดยนายอำเภอเมืองระยองนะครับ เพื่อให้เขาได้มีความภูมิใจว่าครั้งหนึ่งเขาได้มาร่วม โดยการจัดงานครั้งนี้เราก็ได้มีส่วนร่วมทางทุกภาคส่วนว่าทาง ทรัพยากรทางน้ำเองนะครับ หรือไว้แต่ทางวัดเองนะครับ ให้อำนวยความสะดวกสถานที่ เราก็จะรังสรรค์สถานที่เจดีย์กลางน้ำเนี่ยให้มีจุดถ่ายรูปสวยๆให้คู่รักนะครับ อาจจะพาครอบครัวมาถ่ายก็ได้นะครับ เพื่อได้มีจุดนั้น แล้วก็ถือโอกาสเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวพระเจดีย์กลางน้ำให้พี่น้องประชาสัมพันธ์ได้มาเที่ยว โดยทางผอ.เองท่านก็มีโครงการกิจกรรมแต่ไม่สามารถมาร่วมกันได้ระยะเวลาสั้นท่องเที่ยวของจังหวัดระยองของอำเภอเมืองเรา ให้สื่อมวลชนได้ ประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับ ทุกภาคส่วนได้มาร่วมครับ ชุมชนเนี่ยเอาพี่น้องประชาชนโอท็อปทางเกษตรอำเภอเอาวิสาหกิจชุมชนเนี่ย มาขายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นเรื่องของกินของทานนะครับ ในงานดังกล่าวเรามี พ่อค้าแม่ค้าที่นำโดยทางพัฒนาการประสานงานโดยส่วนราชการเอาไปให้พี่น้องได้มีโอกาสได้ สินค้าด้วยคือเป็นการกระจายเศรษฐกิจด้วย แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย แล้วก็เป็นเรื่องของส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ต่อไปก็คิดว่ากฎหมายบังคับใช้มันก็อีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้ระหว่างที่ไม่มี
แล้วชายแต่งชายหญิงแต่งหญิงเนี่ยนะคะก็จะมี
คือหมายถึงว่าอันนี้เรารับรองชายกับชายก็ได้หญิงกับหญิงก็ได้เพราะอันนี้มันไม่ใช่ เป็นใบสมรส
ไม่ใช่ทะเบียน
ไม่ใช่ทะเบียนสมรส นะครับมันถือโอกาสนี้จดให้กับคู่รักใช้คำว่าคู่